สวัสดีกันด้วยนะครับ ตอนนี้ก็ช่อง
อาร์ ที จี เอฟ ดี เค นะครับ วันนี้เราอยู่กับสินปีแล้วก็เบกัสมูฮัมหมัดนะฮะ
ไฟจะหน่อยครับ วันนี้เราจะมาเล่นเกม
วัน
Among Us Super Suit นะครับ วันนี้ผมจะมาแบบเล่นสองตาเนาะไอเบกัสมึงไม่ต้องเล่นหรอกเบกัสมูฮัมหมัดอะ
คุย
เป็นไง ไปเริ่มกันเลยไป มาครับ
ดังกรอบกรอบ
บี
อะไรเพื่อนท่านผู้ชมฮะก็
ผมขอเป็นกิ้งก่านะครับ ตอนนั้น ตอนนั้นไอบีมันตัดผิดนะครับ ตอนนั้นอะที่จริงแบบ จะได้คลิปหนึ่งแล้วไอมีคนเพื่อนมากวด
ไอ้เหี้ยพูดผิด
ลูกเหลือโอ้
โว้ยก็มึงไม่ได้เรียกอ่ะ
ไม่มันอาจจะเป็นกบก็ได้
กบ กบ
กบ พูดผิดครับ ครับ เสียเงินตาย
อะไร
อย่าเพิ่งกินดิ
คุณทำอะไร ไม่ บอกอ่าจะบอกให้นะก็ผมเห็นศพที่ที่เกิดเลย อ่า
อย่าเพิ่งกินนะเบ
ไอ้เหี้ยเสียงเหมือนกูเลยเพื่อน
<coughs>
อย่าเพิ่งกิน
อืม
เสียงเหมือนผมเลยนะผู้ชม
ก็ <coughs>
เออ เสียงเหมือนในเบกัสเลยอะ โฟกัสใครวะ
เปิดเสียงนะฮะ
เจ็ดคนแปดคนแล้วคน
โอเคท่านผู้ชมฮะ ถ้าถ้าดูคลิปนี้จบแล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์นะฮะคือผมต้องอ่านคอมเมนต์ทุกอันนะบางอันผมอาจจะไม่ได้กดใช้คืออะไรเพราะมันอาจจะบั๊กนะฮะ อย่าสงสัยฮะ
อืมมันอาจจะบังนะคน บ๊ายบาย
โอเค
เบกัสเขาผมจะ spoil นะทุกคนเขาจะทำเป็น นี่ครับ อี พี spoil ไปเลย ผู้ติดตามผม
ตอนนี้สิบปีจะมาหาเรื่องโก
เดิน
หลอดไฟทูมันนี่
จะทำหลอดไฟนะครับทุกคน แล้ว แก้เสร็จแล้วนะทุกคน สีส้มจะฆ่าผมเนี่ยอ้าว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  ผมเคยเล่นอมองอัดแต่ไม่ใช่อมองอัดนะอมองอัดจริงๆผมก็เลยรู้เคย ไม่เคยเล่นก็แบบ ถ้าไม่เคยเล่นก็แบบนี่ ไม่รู้ quest ทำยังไง แดง ว่าคนที่ชื่อพัดเป็นคนต่อให้เบกัสเลยนะครับ มันกำลังนั่งดูโดจินอยู่นะคน
เฮ้ยโดนกินเป็นแบบอึ้งอึ้งอยู่ แบบชุดคอใส่ชุดคอเทอ่ะผู้ชม
มันเควสแล้วนะคน แค่หนึ่งคลิปใช่ป่ะเบ แค่หนึ่งคลิป แล้ว เยี่ยม ผมไม่สนอะแพ้ช่างแม่ง แต่แล้วไม่สนได้ไง ผมก็จะไม่คุ้น นะ ว่ามัน ผมเล่นแค่ตาเดียวนะคนเพื่อนเล่น เขียว เขียว เขียวไม่นะ สีเขียวน่าจะแบบ ประชุมอีกแล้วนะทุกคน เนี่ย อ้าวไม่ใช่คนหลอกลวง ไอเบมั่ว เบอย่างมั่ว เบมั่วมั่ว อยู่ได้ มั่วแต่ไม่มั่วหรอก เด็ดเผ็ดแล้วนะครับ ห้องไฟนะครับ เหมือนอมองอัดจริงๆอะเฮ้ยสีเขียวมาจากไหนอะ โอ๊ยตาย สีเขียว สีเขียวปิดคลิปเลยไหม อืม ก็ผมก็จะปิดคลิปแล้วนะคะ ยี่สิบสาม เปิดเปิดเปิดไปให้หมดแล้วครับ ได้อะไร ได้ตัวใหม่ อ๋อ ผู้อยู่รอด
กู
ก็โอเคครับ
กู
ก็ จะปิดคลิปแล้วนะทุกคน ก็อย่าลืมกดติดตามให้ช่อง
อาร์ ที จี เอฟ ดี เค หรือเบกัสมูฮัมหมัดนะฮะ
ก็อย่าฝาก ก็ฝากไว้ถึงคนตัดต่อนะทุกคน ก็ชื่อพัทกาแล็กซี่แชนแนลนะครับ ตอนนี้ยังไม่มีคลิปกับสินปีนะครับ
มีแล้วนะ
สินปีครับ สินปี
มีแล้วนะช่องอ่ะ
ก็ สำหรับคลิปนี้ บาย